สวัสดีค่ะ วันนี้โรงเรียนของเรามีงานกิจกรรมวันเด็ก เอ้ยไม่ใช่วันเด็ก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที มาร่วมลุ้นรางวัลกันนะคะเด็กๆ ถ่ายแล้วเหรอ อ่ะ เรามาสัมภาษณ์เด็กๆกันนะคะว่ามีความรู้สึกอย่างไรกับการจัดกิจกรรมวันนี้ หนูหนู หนูหนูดูตรงโน้น วันนี้จะมีการจัดกิจกรรมวันเด็กรู้สึกยังไงบ้างคะ ก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถาม เด็กมัธยมกันนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้าง ครูลิกาถามว่าครูใช้ iPhone อะไรคะครูใช้ iPhone iPhone สิบสามค่ะ ราคาประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะครูผ่อนประมาณ สามสิบเอ็ด ปีกว่าจะหมด กำลังกินขนมวันเด็กอยู่ แต่พวกนั้นวิ่งหนีนะพวก พวกพวกพม่าวิ่งหนี เป็นคนต่างด้าวนะคะ วิ่งหนีกัน อาย มีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับกิจกรรมวันเด็กวันนี้
สนุกครับ
สนุกตรงไหนยังไม่ได้จับเลย <laughs> ยังไม่ได้จับฉลากอะไรเลยสนุกซะแล้ว
ยังไม่จับก็สนุกแล้วครับ
ไอคนนี้ชื่อมูริก้านะคะ โอเคค่ะ
นี้นะ คนแรกเป็นกล่องนี้นะ
ไม่ค่อยได้ห่อเหมือนกัน
อ่า คนแรก เดี๋ยวครูอ่านก่อนเป็นกล่องนี้นะ
กล่องแรกเป็นของคุณส้มนะคะ
อ่า เดี๋ยวคนที่ครูเอจะประกาศเป็นหม้อลูกกี้
อ่ามาที่ค่ะ
เด็กชาย ธนพัฒน์ ศรีเจริญ
อ่ะคนที่สองนะคะ เด็กหญิงสลินทิพย์ ทองธรรมชาติค่ะ